บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบ ที่ข้าพเจ้านาย Keng Korawit penjamook ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปิตและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่สาม Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เอวัม บทที่ห้า เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจะโลกทูหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภวันตัง สัทธานายะภักภิกขุนะสังฆจะ อัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังอาเตทัสโหสิอายังโข ภควาสักเกสุวหิรติกัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตราภิกขุสัง เคนะ สัทธิงปัญจมัตติ เตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกาทูหิ เทวตาเยยุเยนะสันติปติตาโหนติภวันตัง ทัสสนายะภิกขุสังจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวา ภควโตสันติเกปัญเจจะคาถาภา เสยามาติอัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปินะ นามะภลาวะ ปุริโสสัมปัญชิตวะ พหังปะสาเลยะปะสาลิตัง วา พหัง สัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวะ สุเตสุเทวสุอัตตะละหิตาภควโตปุระโต ปาตุละหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควตังอภิ วาเทตวาเอกมันตังทักขังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโย ปวนาสมิงเทวกายาสมาคาตาอะคะตะมาหะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยว อะปะราชิตสังขันติอัฏฐโข อปะราเทวตาภควตาโอสันติเกอิมังคาทัง อภาสิ ตันตระภิกขโวสมาทาหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุ สา ลทีวะเมตานิคะเหตวาอินทริยานะ ลักขันติปันทิตาติอัฏฐโขปะอปะราเทวตา ภะคะโว สันติเก อิมังคาทัง อะภิสิเชตวา วีลัง ฉันตวา ปะลีขัง อิทะคีลัง โอปะจะมะเมชาเตสัญจะรันติ สุทาวิมาลา จักขุมตาสุทัตตาสูสุนาคาติ อะถะโข อะปาลา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อะภิสิ เยกิญจิ พุทธัง สรณังคตาเสนะเต คะมะสันติ อปายะภูมิ ปะหายะมะนุสสัง เหหัง เทวกายัง ปะริปุเรสันติเตติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุอามันเตสิ เยหุเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ภะคะวะตัง สัทธะนายะ ภิกขุ สังฆะจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุ อะตีตะมันทานัง อะระหันโต สัมมาพุทธา เตสัมปิ ภะคะวะตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตาอะเหสุง เสยะปะปิ มะยังหัง เอตาระหิ เยปิเต ภะคะเว ภะ วันสันติ อะนาคาตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาพุทธาเส สัมปิ ภะคะวะตานัง เอตะปะรามาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยะถาปิ มะยังหัง เอตะระหิ จาจิกิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตตะ ยิสสมิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุนาคะ สาธุกัง มานะสิกาโรถะ ภาสิสามิติ เอวัม ภันเตโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจะโสสุ ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุสสมิ ยัตถะกุมมาสันตะสัตตา เยสิตาสิริคัมภลัง ปะหิรัตตา สมาหิตา ปูถูสีหาวะรัตลีนา โลมาหังสาภิสัมพุทโน โอทะมาตะมานาสา พุทธาวิปัสสนะ มะนาวิลา อภิญโญปัญจสัตเตปันตวาวะเมกะปิวะ วัต เว ตะโตอะมันตะยิสัทธาสาวเกสารเนระเต เทวกายานังอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขุขโว เตจะ อัตตปะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะสาระนัง เตสัมปาตุระหุปัญญาญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สัตตะมัทธะหุง สหัสสัง อะถะสันตะลิง สตัง เอเก สหัสสานัง อะมะนุสสามะนัตถะสุ อัปเปเกนัตตะมัทธะขุง ทิสา สัพพาภุคาอะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะขิขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวเก สะระเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เยโวหัง กิตตะยิสสมิ คิลาหิ อุปะนุปปะโส ตัสสะ สหัสสาวะยักขา กุมมากะปิ ละวัฏฐะวา อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโต เยยัสสิโน โมทามานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติงวนัง ชะสหัสสาเหวะ ตายักขานานันวัตตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโต เยยัสสิโน โมทามานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตวันตินิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโต เยยัสสิโม โมทามานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติงวนัง อัจเจเตโสภะสะสหัสสายักขานัตนะ นานัตวันตนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโต เยยัสสิโน โมทามานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติงวนัง เวสันมิตตาปัจจะสตายักขานานัตวัตตินิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโต เยยัสสิโน โมทามานา อภิกามุ ภิกขุนัง สมิติงวนัง กุมพิโลราชคะ หิโก เวปุรัสส นิเวสนัง พิญโยนัง สตะสหัสสัง ยักขานังปะ ริรูปสติ กุมพิโลราชคะหิโก โสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทะสัง ราชาตะทะตะรัตโธปสาสติ คัมพันธานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิสัตตะพะหะโว อินทนามาพหัสพลา อิทธิมันโตชุติมันโต มนะวันโต ยสัสสิโน โมทามานา อภิกัมภิกขุนัง สมิติงวนัง ทักขิณะจะ ทิสังราชา วิรูภโหปปะสาสติ กุมพันธาอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิสัสสาพหโว อินทนามาพระรัตพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัญชมันจะทิสังราชาวูปะคะโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตปิสัสสะพะหโวอินทนามามะพัลลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติ วนัง อุตลังจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยขานังอธิปติมหาราชายสิโส อุตตปิสภะพะหโวอินทนามาพะหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยยสัสสิโน โมทามานา ภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมัทสังทัตตะลัทโธทักขิเน นะเววุฝะโก ปัญจิเมวะ วิรูปโคกุเวโรอุตลัง ทิสัง จตารโรเตมหาราชา สมันตาจาตุโรทิสา ทลัทลามานาอัสสังสุง วเนกปิละวัฏเว เตสังมายวิโนทาสาอาภูวัจจนิกาสาธา มายากุเวนะสุ เวสุถุวิทูจะวิทูโตสห จันทโนกามาทัสโส จะกินนุทัสสุนัต ถิคุจะปานาโทโอปะมัญโยจะ เทวสูโต จะมาลาตลิ จิตตเสโนจะคัมพันโปนาโฟราชาชะโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจ วะตัมพาลูสุริยวัจจสาเอเตจัตเล จะราชาโนคัมพันภาสห ราชุพิมะทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหัตตัญจกา กัปปะรัสตะลาอาคูปายาคะ สหยา ติพิยามุนาทะตะรัฏฐา รัฏฐา ทรัทราจะอาคูนาคาสัทโธเอวันนิโน มหานาโคโสปะคะสมิติง วะนัง เยนาคะราเชสหัสสา หหัตติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุ เวหายะสาเตวชะมัจนะปัตตา จิตตลาสุปนา อิติ เตสา มานังอภิยันตาทา นาคาราชานะมาสิ สุปันนะโต เขมะมะกาสิพุทโธสนันหหิวะจาหิอุปะ อุปวะหัญญตา นาคา สุปันนา สรณมะกังสุ พุทธัง ชิต ชิตาวชิระหัตเถนา สุมะทัง อสุราจิตา ภะวะตะโร วาสะสะ เสเต อิทธิมันโต ยะยะสสิโน กัลลัชฌามหาภิสมาอุสราธา นาเวสสา เวปิ จิตติสุจิตติจะปะหาราโท นะมุจีสหะ สตัญจะ พะลิปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามากา สันนะยะหิตวา ภะลินเสนัง ลาหุภัททะมุคามุ สมโยธานิ ภัททันเต ภิกขุนัง สมิติงวนัง อาโปจะเทวา ปัถวีจะเตโช วาโยตะคาคะมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยาสสาสหะ เมตตากรุณากายีอาคูเทวาสัตตสิโน ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวสหดีจะอสมาจะทูไวยะมา จันทันสูปนิสาเทวาจันทมะคูลักขันติ สุริยัน สุปนิสาเทวาสุริยมะคูลักขันตา นักขันตานิปุลักขิตวา อาคูมันทะละลาหกา วสุนังวาสโวเสโทสักโกปะคา วิลิปุลินทาโล ทะเสเตทัสธากายาสพเพนา นันตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวะชลักมักขิสิขาลิวะ อลิทกาจะโลชาจะอุปมาบุพานิพา สิโน วรุณาสหธัมมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะจุลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสธากายาสัพเพ นันนะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยยสัสสิโนโมทามานาภิกขุนัง สมิติงวนัง สมณะสมนา มหาสมนา นานุสามนุสตลาคิคาปุสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหะละโย เทวะเย จะโลหิตวาสิโน ปะละคา มหาปะละคาอาคูเทวา ยสัสสิโน ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนาวันิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สุกากะลุมหาอรุณาอาคูเวส นาสาสหะโอทาปะ คัญญหาปาโมขาอาทูเทววิจักขณา ทัสธามัตตาหาละคชา มัสสิกา จะยสโน อัทยังอาคาปุชิโนโยทิสา อภิวสันติ ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนาวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน อิทธิ โมทมานาภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิ ตายามากันทกายะ สัสสิโนสัพพิตกา ละมาเสธาโชตินามา จะอาสวะ นิมมานะลติโน อาคูอะถาคูปะละนิมันติตา ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานวันิโนวนิ อิทธิมันโตชุติมันโตมนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สิสัทเทเตเทวนิกายะสัพเพนานวันิโน นามันวะ เยนะอันคันสุเยจันเนสสิทธาสหววุฒ ชาติมัคคีลังโอทตินามะนาสวัง ทักเขโมทักเตลังนาคัง จันทังวะ อิตเยสิตาติตัง สุภรัตหมาปาละขมังโตจะ ปุตาอิทิมะโต สหางสสันนังกุมาโรติสโลจะโสปาคะ สามิติงวนังสหัสสะพะละหะมะโลกานังมหาพะละหะมะภิกะทติ อุป ปันโนชุติมันโตภิกสมายกายโยยัสสิน โสทะเส ทะ อิสลาอาคูปัจเจกวะสมัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปะริ วาลิ โต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทวะ สะพะละหะมะเก มะระเสนะ อภิกามิ ปัจจะกัณหะสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวะเรถะ มาโว ปุจจิตะโกจินัง อิติตันถะมหาเสโน กัณหะเสนัง อะเปสะยิ ปาณินาตะลามะหัญจะ สะลัง กันตวานะ เถระวัง ยาถาปะวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สะวิชุโก ตะตาโส ปัญจุทาวิตติ สังกุโธ อะสะยังวะเส ตัญจะสัพพัง อภิญายะ วะขิ ตะวานัง จักขุมา ตะโต อามาตะยิ สัทธา สาวะเก สะระเน ระเต มาระเสนา อภิกขันตา เตวิชานัตถะ ภิกขโว เตจะอันตะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาระนัง วีตะราเคหิ ปักกะมุง เนสังโลมัมปิ อัญชะยุง สัพเพวิชะติ วิชิตะคามา พยาตี ตายัสสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวะเก เต ชะเนสุตาติ